สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นครหลวงโปรโมชั่นร่วมกับช่องเจ็ดสี เสนอการถ่ายทอดสดศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลก เป็นการป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับแต่ว่าก่อนจะถึงคู่ของสุริยันซึ่งเป็นคู่ป้องกันแชมป์เราจะนำเอาคู่แรก เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นชิงแชมป์สถาบันใหญ่ของ ดับเบิลยู บี ซี นั่นก็คือก้องฟ้านครหลวงโปรโมชั่น จะอุ่นเครื่องกับนักชกจากฟิลิปปินส์ ชื่อวินเบอร์แอนโดกัน ต่อยกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์สดจากศูนย์การค้าส่งประตูน้ำขอนแก่นศูนย์การค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
ไปดูคู่เปิดหัวก่อนนะครับอุ่นกำปั้น กำหนดไว้หกยก กางเกงสีเหลืองแถบแดง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือก้องฟ้านครหลวงโปรโมชั่นนะครับสู้กับนักมวยฟิลิปปินส์คุณสารชัยมีประวัติของฟิลิปปินส์ให้แฟนๆได้ชมทางช่องเจ็ดสีครับ
วิลเบอร์แอนโดกันนะครับนักมวยฟิลิปปินส์วัย ยี่สิบห้า ปีนะครับมาจากจังหวัดเบเซาครับในประเทศฟิลิปปินส์นะครับสี่ชกชนะสิบแพ้สิบเก้าเสมอสี่เคยประหมัดกับแชมป์โลกอย่างศรีสะเกษนะครับรวมทั้งอำนาจแล้วก็ยังเคยเจอกับนวพลมาแล้วด้วยนะครับ นั้นผ่านมวยดีๆของไทยเรามาเยอะแล้วครับสำหรับทางด้านแอนโดกันครับ
เรานั้นเป็นมวยซ้ายนะครับก้องฟ้า กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์สุรัตน์สร้อยกระจ่างครับจากช่องเจ็ดสี
วันนี้ก้องฟ้าประมาทไม่ได้นะครับก็เขาประสบการณ์สูงครับแล้วก็ ถือว่าประสบการณ์มากกว่าก้องฟ้าเราครับเจอแชมป์โลกอำนาจศรีสะเกษนะครับนวพลก็เคยเจอมาแล้ว
การจัดศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลกโปรแกรมนี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก คุณบวรเสรีโยธิน ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น รับเป็นประธานจัดการแข่งขัน และวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น คือคุณศิวโรจน์มุ่งหมายผลเดินทางมาทำหน้าที่แทนท่านผู้ว่ากำธรถาวรสถิตซึ่งติดภารกิจสำคัญ
ครับก็ถือว่าเป็นจังหวัดของนักกีฬานะครับในอดีตนี่มีนักชกดังอย่างพุทธพาน้อยวรวุฒิ
เจ้าหมูแข้งทอง
อ่าพี่หมูแข้งทองพอลุกยุคของเหรียญทองโอลิมปิกก็ต้องนึกถึงสมรักคำสิงห์
ไม่ได้โม้
อ่าวิชัยราชานนท์สมรสพงศิษฐ์นอกจากนั้นก็มีภราดรศรีชาพันธ์ครับซึ่งเป็นชาวขอนแก่นอีกต่างหาก
เทนนิสเทนนิส นักกีฬาดังๆเยอะอยู่ที่นี่
ครับ อ่า
มวยดังก็มา
ครับ
ก็ถือว่า
แต่ตอนนี้ศูนย์การค้าส่งที่ดังที่สุดก็ที่นี่แหละครับ
สวนน้ำนะครับสวนน้ำไดโนด้วย ยกแรกครับยังดูเชิงครับก้องฟ้าไม่ประมาทนะครับเดินโยกเข้าไป เดินโยกเข้าไปหาจังหวะยิงหมัดหน้าก่อนครับเอาละครับต้อนเข้ามุมได้ก้องฟ้า ลุยเลยครับมาเนี่ยครับ ปล่อยทุกโอ้ยต้องระวังครับฮุกซ้ายของแอนโดกันครับสวนมาด้วย
ต่อยสั้นๆน้ำหนักดีนะครับ
มา
โอ้โห
ว่า มีสวนนะครับทางด้านของ นักมวยจากฟิลิปปินส์วินโบ
ไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายแล้วครับก้องฟ้า
อากาศร้อนๆใจอย่าร้อนครับต้องสุขุมละเอียดนะครับบนสังเวียน ประสบการณ์บน สังเวียนแบบอาชีพนั้นเขากระดูกเหนือกว่าเราเยอะเลยครับคุณยายทัศน์
ผ่านศึกมามากกว่าเรานะครับสำหรับ
อ่า
แอนโดกันอุ้ย หมดยกสนุกเลยครับยกแรก กลับมาชมภาพช้านะครับนี่เป็นยกแรกของคู่แรก ก้องฟ้านครหลวงโปรโมชั่นแชมป์เยาวชน ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทครับเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าแต่วันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ขึ้นยกที่สองแล้วขอบคุณบริษัท เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำกัดเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เครือเจริญโภคภัณฑ์ เครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่แผงสีเขียวแอนเตอร์ซิน ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งโดยบริษัทบางกอกออโตพาร์ทจำกัดและช็อคอัพรถยนต์พารากอน
ตามลุ้นกันต่อนะครับคู่แรกเปิดหัวออกสตาร์ทยกแรกผ่านไปก็เข้มข้นแล้วครับผลงานของก้องฟ้า ช่วงชกยาวกว่าแต่ว่าประสบการณ์กระดูกชั่วโมงบินนี่เป็นรองแอนโดกันครับคุณสารชัย
ครับ อย่างที่เรียนให้ทราบเขาผ่านประสบการณ์มาเยอะชกมาหลายประเทศนะครับ มาเมืองไทยก็สี่ห้าครั้งแล้วนะครับ แล้วก็คราวนี้เป็นครั้งแรกของก้องฟ้าที่เจอมวย แข็งแข็งมีระดับจากฟิลิปปินส์ซึ่งทางนครหลวงโปรโมชั่นตอนนี้ก็สั่งมวยแข็งแข็งมานะครับรวมไปถึงคู่เอกด้วยวันนี้
ก็น่าติดตามครับวันนี้มีให้ชมถึงจุ ใจเลยครับ ทีมเอ็มอารมณ์กับช่องเจ็ดสีครับห้าคู่ เอาครับคู่แรกยกที่สอง ซัดกันแบบไม่มีใครกลัวใครเลยครับเรานั้นหนุ่มแน่นกว่าครับเดินชนเดินอัดเข้าไปครับก้องฟ้านี่ดีกรีแชมป์เยาวชนรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทนะครับ
โอ้โหมีเสียวครับ
อืม เขาเล็กก็จริงนะครับแอนโดกันแต่ว่าปักหลักแลกกับเราได้สนุก น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง
เป็นบททดสอบที่เดียวก้องฟ้าเลยนะครับที่เป็นแชมป์เยาวชนของสภามวยโลกนะครับ เอาแล้วครับลุยแล้วเราพยายามเน้นตัดลำตัวเป็นหลักครับก้องฟ้า แอนโดกันนี่เตี้ยกว่านะครับระวังศีรษะด้วยครับงัดขึ้นมา นี่ครับมีอัปเปอร์คัตที่อันตรายเลยทีเดียวครับแอนโดกัน
เขามีหมัดชุดที่ต่อยได้น่ากลัวนะครับ สำหรับนักชกคู่อุ่นเครื่องชาวฟิลิปปินส์คนนี้นี่เราโดนแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
สองหมัดเลยขวาแล้วตามด้วยซ้าย
แม่ ต้องระวังครับหลุดหลวมนี่โดนสวนทันทีครับ อ้าวครับดูครับจังหวะกระแทกต้องแม่นจริงๆนะครับ โอ้โหโชว์สายตาครับก้องฟ้า อย่างนี้ดึงเช็คระยะผิดนี้
โดนดิครับ
ปิดข่าวเลยช่องเจ็ดสีเลยนะครับอย่างนี้
แม่เสี่ยวฮุยนี่กล้าสั่งเลยนะครับกล้าสั่งมวยอย่างแอนโดกันมาให้ก้องฟ้าทดสอบครับเอาละครับโดนลำตัวแล้วครับทางด้านแอนโดกัน
นี่ครับ
มีอาการเหมือนกัน เบียดคลุกวงในครับ
นี่จัดของแข็งมาให้เลยครับ
ก็มั่นใจในลูกศิษย์ของตัวเองแล้วคุณสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์
ก็
ซ้อมนี่ต้องบอกว่าเป็นประเภทจงอางหวงไข่ครับคุณยายทัศน์ดูแลประคบประหงมเป็นอย่างดีครับนักมวยในค่าย
โอ้โหเนี่ยครับ เจอฮุกซ้ายเต็มๆกรามขวาเลยครับ
ตัดลำตัวไปอีกทีครับแหมกองฟ้าวันนี้เจอบททดสอบชั้นดีเลยครับผ่านได้นี่ถือว่าโอ้โหไม่ต้องกลัวแล้วครับ
เดี๋ยวตามกันต่อครับหมดยกที่สอง ชมภาพช้าคู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับ บางจังหวะนั้นก้องฟ้าโดนนะครับ โดนแบบเต็มๆด้วยครับนี่คือคู่อุ่นเครื่องชาวฟิลิปปินส์ แฟนมวยเยอะนะครับที่ ศูนย์ค้าส่งประตูน้ำและ
สวนน้ำไดโนวอเตอร์พาร์คนะครับ
อยู่ตรงนี้ครับขอบคุณนะครับบริษัทมาสแลบจำกัดยาพาราแคป มาสบามครีมทาถูนวด บริษัทห้างยาตราเสือสิบเอ็ดตัวจำกัดยาผู้ผลิตยาน้ำตราเสือสิบเอ็ดตัว สูตรสิบเอ็ดยาแผนโบราณยากระสายเส้นตราหัวเสือและยาแก้ไอตราเสือสิบเอ็ดตัว บริษัทขายยาเพ็ญภาคจำกัดนิสสันนาวาร่านีเวียฟอร์เมนเนสกาแฟไลฟิลินซาร่าคอนเกตและโปรเทค
ตามลุ้น อ่ะตามลุ้นกันต่อนะครับยกที่สาม ยกสองนี่โดนซ้ายกับขวาไปหนึ่งชุดครับทางด้านของก้องฟ้า สั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับนักชกจากฟิลิปปินส์แต่ว่ากระดูกชั่วโมงบิน ประสบการณ์ ลูกปัญหาแก้เฉพาะหน้านี่ เก่งมากครับรายนี้
มีจังหวะหลายครั้งที่ซ้ายของเขาเนี่ยต่อยโดนก้องฟ้าจนกรามก็มีแต่ว่าของเราก็ยังทนนะครับโอ้โหนี่แหละครับพูดไม่ทันไรครับมาอีกชุดนึงแล้วครับ
พูดปั๊บมาปุ๊บเลยครับ
ครับ
ฮุกซ้าย่น่ากลัวครับ
แม
ต้องระวังนะครับขวาตกนี่จะเจอฮุกซ้ายของแอนโดกัน ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่ายกที่แล้วก็โดนยกนี้ก็โดนอีก เอาละครับ ปักหลักอัดกันแล้วครับด้วยอัปเปอร์คัต
วง
หัวชนกันแล้วครับ
วงนอกนี่โดนหลายหมัดหลายชุดแล้วนะครับ หมัดกระแทกนี่ต้องอย่าหลุดอย่าหลวมครับทางด้านของก้องฟ้าต้องแม่นจริงๆนะครับ ถ้าเช็คระยะหรือว่ากระแทกหมัดหน้าไม่แม่นเนี่ยโดนสวนทันที
ต้องระวังศีรษะด้วยนะครับจังหวะเข้ามาเนี่ยเขามีศีรษะบวกเข้ามาเหมือนกันด้วย วันนี้เจอศึกหนักครับ ก้องฟ้าหรือว่าเจ้าเท่นะครับชื่อเล่น
ก็ต้องวัดระยะประชิดแล้วครับเคาะสีข้างเคาะชายโครงนี่คุณสุรชาติครับ
อ่าเสียหุยครับ
ตาไม่กระพริบเลยครับ จ้องเลยครับจ้องดูลูกน้องลูกศิษย์
ก็แก้เกมกันช็อตต่อช็อตนะครับบนสังเวียน คนที่อยู่ด้านล่างนี้จะมองเห็นชัดกว่านะครับ ดูว่าจะแก้อย่างไรนี่ครับระยะประชิดต้องระวังครับ มีลูกงัดโอ้โหมาเป็นชุดครับ
หมัด หมัดชุดเขาน่ากลัวจริง กลัวครับพลิ้วออกไปอีกแล้วครับ
ต่อยสั้นๆแคบๆนะครับอ่า
โอ้โห ขโมยครับขโมยหมัดละไก่
โอ้โหมาแบบไร้ทิศทางเลยครับ
เออแล้วก็หลอกหลอกแบบเห็นเห็นด้วยครับ เรามั่งแล้วครับ เราบ้างแหละครับเที่ยวนี้
เอาครับต้อง
เอาคืนบ้างครับเอาคืนบ้าง
ใกล้ๆอย่างนี้ครับต้องชวนทะเลาะใกล้ๆอย่างนี้ครับ แม่เขาต่อยสั้นๆลูกอัปคัตนี่เก่งนะครับนี่ครับดูครับ
ไม่ง่ายครับ
ฮะ
ไม่ง่ายเลยครับ แข็งโป๊กเลยครับแอนโดกัน
โอ้
หมดยกที่สาม ภาพช้าครับ ยกสามดูนะครับบางช็อต บางจังหวะเราโดนฮุกซ้ายครับ เนี่ยครับ ถือว่าเก่งครับ แม่ประคบประงมเลยครับ คุณสุชาติวิสิทธิพุทธินันท์ขอบคุณนะครับเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบห้าดาวโรงแรมนายาปาร์ควิวอำเภอเมืองขอนแก่นเสียโหนงนายาโฟมล้างหน้าพรีมาโดปุ๋ยยาร่า
โอ้ แม่มุมมุมนี้ครับมุมกลางครับ
บูกันแล้ว
หน้าตากล้องช่องเจ็ดสีไก่ยักษ์พอดีครับอ้าวแล้วครับบวกกันแล้วครับ ไม่หนีแล้วครับไม่หนีแล้วครับทางด้านของก้องฟ้าอาศัยความใหญ่ความยาวชนเข้าไปทนได้ทนไปครับ
โอ้โห โอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้ก้องฟ้าก็ไม่กลัวนะครับเดินหน้าเอาคนละหมัดครับตัดลำตัวไปก้องฟ้า
อยู่ไม่อยู่
โอ้โห
แลกหมัดอย่างนี้เขาเรียกว่าแลกหมัด อ่าถอยออกไปแล้วครับเอนโดการถอยออกไปแล้ว
นี่แหละครับ
โอ้ถูกใจพี่น้องชาวขอนแก่นเลยครับทรงอย่างนี้นี่ครับถึงใจถึงอารมณ์อย่างที่เรียนไว้ใกล้ๆครับหายใจรดต้นคอไปเรื่อยครับเอาครับดูว่าระบบหายใจติดขัดเมื่อไหร่เดี๋ยวเป็นเรื่องครับ
ก็เริ่มจะกอดแล้วแล้วนะครับอันเดียวกันเริ่มจะกอดก้องฟ้าแล้ว ยกนี้ เราบุกได้ดีครับโดยเฉพาะการต่อยชายโครงต่อยหน้าท้องต่อยลำตัวแต่แอนโดกันก็มีบวกมีสวนนะครับ
ครับลุกได้ระบบป้องกันตัวต้องดีด้วยครับทางด้านของก้องฟ้าเอาครับเริ่มเห็นแล้วนะครับ ท่าทรหดของก้องฟ้าเองโดนก็โดนเยอะนะครับว่าไม่ใช่ว่าไม่โดนแต่ขณะที่ฟิลิปปินส์รายนี้โดนสีข้างโดนลำตัวเริ่มมีปัญหาเหมือนกันครับคุณสารชัย
ครับนี่เป็นคุณภาพของการสั่งมวยนะครับสั่งมวยฟิลิปปินส์มีระดับมานี่ก็ได้เห็นว่าเราโดนต่อยด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามาให้เรายำอย่างเดียวนะครับก้องฟ้าก็โดนไปหลายชุดเหมือนกันแต่เราก็โต้ตอบได้ดีครับและเห็นจุดอ่อนแล้วนะครับลำตัวของแอนโดกันนี่ครับพอเข้าไปต่อยตัวเขากดเลยครับ
ก็ เจอเกมหนักๆอย่างนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์สภาพร่างกายและทุกๆอย่างไปพร้อมๆกัน
ก็อยู่ที่ลูกปัญหาเฉพาะหน้าด้วยครับบนสังเวียนจะแก้อย่างไรครับโอ้สปีดหมัดยังน่ากลัวอยู่ครับนักมวยจากฟิลิปปินส์รายนี้
เขามีผ่อนสั้นผ่อนยาวนะครับพอรู้ว่าตัวเองนั้นเริ่มจะเหนื่อยเขาก็ฉากหลบออกไป เพื่อให้ระบบหายใจนั้นดีขึ้น
อ่าอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่มีม้วนเดียวนะครับมีสวนมีโต้ก็เลยสนุกตื่นเต้นแหละครับคู่แรกเปิดหัวเอาละครับเคาะขวาเข้าเต็มกลางครับแล้วดูครับมาเป็นชุด มาเป็นชุดเราในกะทิ้งทีเดียวแล้วครับ
โอ้โหมาครับก้องฟ้าลุยต่อคราวนี้ก้มต่ำแล้วนะครับแอนโดกัน มีจังหวะเราต่อยมาทำให้เราคล่อมครับต่อยแล้วคล่อมไป แม่เทคนิคเยอะครับกระดูกนี่แข็งโป๊กจริงครับ ช่วงท้ายเดินหน้าตัดลำตัวอีกทีครับ
นี่ เป็น เป็นยกที่ดีของทั้งคู่นะครับถือว่ายกนี้ยอดเยี่ยมทั้งคู่ ชมภาพช้านะครับ เป็นยกที่ดีของทั้งคู่นะครับยกสี่ ต่อยกันเกือบไม่หยุดนะครับมี หยุดเล็กน้อยเพื่อ ให้ระบบหายใจเข้าที่แล้วหลังจากนั้นก็เรียกว่า ไม่ชกแล้วครับไม่เอาแล้วครับ ไม่ออกจากมุมแล้วครับ วินเบอร์แอนโดกันไม่ไม่ลุกออกจากมุมแล้วครับขึ้นยกห้าก็คือยอมแพ้นั่นแหละครับ กรรมการโบกมือเมื่อสักครู่ เป็นการชนะเทคนิคน็อกเอาท์นะครับกับการอุ่นเครื่องหกยก ในยกที่ห้า แล้ว พักชมสิ่งที่น่าสนใจครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาดูทั้งหมดที่เกิดขึ้น ออกจากมุม ในยกห้า ท่านผู้ชมครับชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ กับการถ่ายทอดสดมวยคู่แรกนี่คือศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลกสดจาก ศูนย์การค้าส่งประตูน้ำจังหวัดขอนแก่นและสวนน้ำ วิโอ ก็ เห็นว่าสนุกมากนะครับในยกที่ผ่านมา ปรากฏว่าพอได้เวลาพักแล้วครับกรรมการเข้าไปดูนักมวยยอมแพ้ครับกรรมการโบกมืออยู่ตรงนี้ครับไม่ลุกออกจากที่นั่งเลยครับ เท่ากับยอมแพ้ไปโดยปริยายวินเบอร์แอนโดกันเราชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่ห้าพักอีกครั้งครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาดูนะครับว่าว่าที่แชมป์โลกอีกคนหนึ่งก้องฟ้านะครับนครหลวงโปรโมชั่นเป็นฝ่ายชนะในยกที่ห้าแบบหมดทางสู้นะครับ